วันนี้คือว่า ก่อนที่มันจะเป็นดราม่าไปมากกว่านี้ ผมมีสิ่งหนึ่งครับ Hit Me Up ก่อนหน้านี้ ขอโทษนะครับทุกคน คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมเห็นน้องๆเต้นแล้วน้องๆเท่ครับ ผมก็เลยอยากให้เพื่อนผมกับผมลองเต้นบ้าง วันนี้เพื่อนผมเขามั่นหมายในใจว่าเขาอยากขึ้นมาโชว์บนเวทีครับ
โอ้ เลยเหรอ
เออ
นิดนึง
Let me, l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 et me
ขอเพียงแค่เธอ ให้เธอพอใจ
เอาเอาขอบคุณทุกคนที่ช่วยเต้นครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ คือเรื่องเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่าคือเราอยากทำตามสัญญา
ครับ
เพราะว่าเขาทำตามที่เราเคยพูดไว้ครับ เราก็เลยอยากจะเต้นให้ทุกคนได้ดูเบาๆครับ
อ๋อ ครับ แต่มาแบบเซอร์ไพรส์มากครับ
เซอร์ไพรส์ครับ
ครับผม
ครับ
ครับก็อ่ามาสุดท้ายแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งจริง ๆ แบบจากใจครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับที่ที่มาหากันที่คอย support กันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ วันนี้ทุกคนเก่งมากๆครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนผมครับ ขอบคุณที่อ่าขอบคุณที่เราผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็จนได้มายืนอยู่ตรงตรงนี้ด้วยกัน แล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนอีกทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ที่ที่คอยเป็นกำลังใจหนึ่งกำลังใจ แล้วก็คอยอยู่ด้วยกันจับมือกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
เฟิร์สเฟิร์ส
จริงๆไม่รู้เหมือนครับผม
เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ฟอนเรียกฟอนเรียกฟอนเรียก
เฟิร์สเฟิร์สมองเพื่อนดิ
ไม่เอาไม่อยากร้อง
ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
คือไม่ใช่โชว์นะ
ครับจริงๆมันหลากหลายความรู้สึกมากเลยครับ การที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นความรู้สึกขอบคุณ เป็นความรู้สึกตื่นเต้น เป็นความรู้สึกกลัว เป็นความรู้สึกได้ลองทำอะไรใหม่ๆครับ แต่ว่าพอได้ทำไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงเพลง You Are My Treasure ได้มีโอกาสนั่งเรือ แล้วก็ร้องกับเพลงนี้ไปกับทุกคนมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีที่เรามีทุกคนอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าทุกคนลองกลับบ้านไปฟังนะครับ แต่ละท่อนของ You Are My Treasure อะมันมี meaning มากๆเลยครับ แค่เธอจับมือฉันไปด้วยกันไปกับฉันนะเธอ มันยังมีอะไรตั้งมากมายที่เรายังไม่เคยได้เจอกันนะครับ
โอ้ โอ้
ฮะ
เจ็บจี๊ด เออให้ตัวเองก่อนให้ตัวเองก่อน
ครับ ขอบคุณ
โอ้ย
ครับ ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอยู่ตรงนี้เพื่อพวกเราทุกคนเลยนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยรักทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายจริง ๆครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนผมเหมือนกัน เขาก็ อยู่กับผมในทุกช่วงเวลาครับ เราเล่าเรื่องตลกดีกว่า คือ never too late ครับทุกคน ที่ทุกคนได้เพิ่งรับชมไปตะกี้จริงๆ หน้าสมองเรือเนี่ยเรามี pattern นะ แต่เพื่อนผมบอกว่าวันนี้ผมอยาก hype งั้นเราตัดท่าเต้นออก แล้วเรามา hype กัน สรุปเพื่อนผมเต้น
ความในใจ
ความในใจ ไม่แต่ผมก็รักคุณเสมอแหละคือ ผมรักที่คุณเป็นคุณ แล้วก็ผมชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน มันมันมีมวลของความสบายใจที่เราไม่ได้เจอง่ายๆในชีวิตขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกันครับ
ขอบคุณมากเช่นกันนะครับ
ข้างหลัง ผมก็รักข้างหลังทุกคนเหมือนกันนะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณ
รักเหมือนกันครับ
ขอขอโทษที่ใช้เวลานานครับ